เกิดเป็นครอบครัวคนจีนนะครับ ชนชั้นกลางทั่วไปเลย เป็นพี่คนโตฮะ แล้วก็เข้าโรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับ ชีวิตดูสวยหรูมาโดยตลอดครับ จนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งครับ คุณพ่อผมก็ล้มเลยฮะ ล้มละลาย ไม่เหลืออะไรเลยครับ ผมเองก็โดน force ให้ออกจากโรงเรียนเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมแล้ว ผมก็ต้องไป เรียกว่าอะไรไปถ่ายรูปบ้านว่าบ้านแบบจนนะครับ ต้องทำให้เห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องได้ทุนนะพอได้ทุนเสร็จเนี่ย ลึกๆในใจเราก็จะรู้สึกเราได้มาทุกวันนี้เพราะมีคนอื่นให้อะไรเงี้ย มันก็จะมีความรู้สึกเงี้ยมาโดยตลอด แล้วพอที่วิกฤตมากที่สุดก็น่าจะเป็นตอนที่ตึกที่บ้านเนี่ยต้องโดนคล้ายๆว่าไล่ที่จากเจ้าของที่นะครับ พ่อผมก็เป็นประธานชุมชนในยุคนั้น ก็เลยได้เห็นกระบวนการของชุมชนที่เวลาเขา เรียกไงอะต้องมารวมพลต่างๆครับ บุคคลท่านหนึ่งสำคัญต่อชีวิตผมมาก ตอนนั้นดูคลิปท่านบ่อยมาก ชื่อมูฮัมหมัดยูนุสนะครับ ได้ทำเขาเรียกว่า social business อันหนึ่งนะครับ ชื่อว่ากรามีนแบงค์ไม่รู้ใครเคยได้ยินไหมครับ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอก แต่ผมรู้ว่ามันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเขียนว่าโลก 3 ศูนย์หรือว่า The World of Three Zero ซึ่งเขียนว่าศูนย์ที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของศูนย์ความยากจน ศูนย์ที่สองเนี่ยถือว่าศูนย์ของการว่างงาน แล้วก็สุดท้ายคือศูนย์ของมลพิษ หรือว่าแบบสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งไอ้หนังสือเล่มนี้ก็พูดถึงคอนเซปต์หนึ่งที่ รู้สึกชอบมากตอนสมัยมหาลัยก็คือคอนเซปต์ที่เรียกว่า social business หรือว่าธุรกิจเพื่อสังคมนะครับ ซึ่งในยุคนั้นมันน่าจะเป็นยุคที่เหมือนไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องนี้ครับ แล้วตอนนั้นเราก็เรียนอยู่เรารู้สึกว่าถ้าเราได้จบไปเนี่ยเราก็อยากจะทำอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ ผมได้มีโอกาสมาทำเนี่ยก็รู้สึกว่าอุปสรรคมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าสิ่งที่มันดำเนินไปเนี่ยเราน่าจะทำได้ดีขึ้นได้นะครับ มาวันนี้เนี่ยผมมองว่า สิ่งที่มันผลักดันเราเนี่ยมันอาจจะเกิดจากหนังสือหนึ่งเล่มหรืออาจเกิดจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับ ผมเองก็ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Human Scale มันจะดีกว่านี้นะครับ หลาย ๆ เล่มเนี่ยใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ เราอาจจะต้องมีห้องสมุดหรือว่าแหล่งเรียนรู้เนี่ยที่มากขึ้นนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่นักอ่าน แต่ว่าผมมองว่า ผมเป็นนักเรียนรู้แล้วกัน บางทีไม่ได้มีเวลาอ่านมาก แต่ว่าภาพยนตร์หรือบทความต่างๆเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เรา พัฒนาขึ้นได้นะครับ กรุงเทพก็พยายามจะขยายพื้นที่เรียนรู้หลาย ๆ ที่ให้ดีขึ้นนะครับ